ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวบนหน้าโพสต์ IG ของเราเนาะใครนะครับที่โพสต์คลิปวิดีโอไปแล้วนะครับคลิป reels เนาะยอดคนดูน้อยๆนะครับก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้เลยนะครับก็ในขั้นตอนแรกให้เราไปที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันได้เลยเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวลิงก์ผมได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อก็ใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรก หรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกนะครับก็สามารถกดสมัครใช้งานตามผมกันได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยเขาก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้กันด้วยแล้วกดสมัครใช้งานตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนพวกคนไหนนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อก็ใช้เลยก็แล้วกันนะครับ เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเขาก็จะมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกมากมายเลยเนาะหลักๆนะครับก็จะมีทาง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok เนาะเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของ IG ก็แล้วกันหมวดหมู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปกันได้เลยแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เราต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับเขาก็จะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกมากมายเลยเนาะก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะใช้ในด้านของเพิ่มยอดวิวนะครับไปเลื่อนๆลงมาด้านล่างกันได้เลยเนาะแล้วก็เลือกเป็นเพิ่มยอดวิวคลิป reels ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับบริการตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปกันได้เลยแล้วก็ลองหาบริการที่เราต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะใช้ในด้านของบริการตัวที่สองก็แล้วกันนะครับราคาน่าจะถูกสุดแล้วเนาะแล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเราได้เลยแล้วก็หาโพสต์ที่เราอยากจะเพิ่มยอดวิวนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปวางใส่หน้าเว็บไซต์กันได้เลยเนาะอ่ะแล้วก็จำนวนด้านล่างตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงกันได้เลยเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสัก หนึ่งพัน ก็แล้วกันเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จำนวน หนึ่งพัน วิวนะครับของเราเนาะก็ตกอยู่แค่สองบาทเองนะครับเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยเนาะก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้กันได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกัน ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ได้เลยนะครับเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้กันได้เลยเนาะเราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้กันได้เลยตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยนะครับก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เพื่อนนะครับไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาก็จะมีอยู่สี่ช่องทางในการชำระเลยนะครับเขาก็จะมีทั้งพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet อังเปา Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซี เข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานนะครับสะสมเกินห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้ว เขาก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะ ก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาก็จะมีมากกว่า เจ็ดร้อย กว่าเรื่องเลย มีทางภาคไทยซับไทยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนว่างก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยเนาะ ต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลย บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับ ก็ตามชื่อเลยเนาะ ทางเว็บไซต์นะครับเขาก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้ว ก็สามารถมาหาดูกันได้เลยนะครับ ส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับเขาก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วย เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับ กดเข้ามาอ่านหรือกดสั่งซื้อกันได้เลย อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่ติดปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินหรือว่าสอบถามปัญหาแอดมินนะครับก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาก็จะมีช่องทางไลน์เราติดต่อแล้วนะครับก็อย่าลืม add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินกันได้เลยแอดมินเขาก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้ เขาก็จะมีทั้งหมวดหมู่นะครับแจ้งปัญหาแล้วก็ให้เราใส่เลขออเดอร์ของคุณใครนะครับที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้กันได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพหรือว่าหลักฐานต่างๆเนาะก็สามารถกด attach ไฟล์ตรงนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นให้เรากดส่งต่อด้านล่างตรงนี้กันได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลองไปดูยอดวิวของเราดีกว่าว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังเนาะอ่ะเดี๋ยวจะขอปิดไปก่อนเนาะอ่ะตอนนี้ยอดวิวของเราก็มีแค่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด คนเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกด reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันนะครับ อ่ะหลังจากที่เรากด reset ไปแล้วนะครับตอนนี้ยอดวิวของเราก็ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เราใส่ไปในเว็บไซต์แค่ประมาณ หนึ่งร้อย คนเองอ่า หนึ่งพัน คนเองนะครับตอนนี้เขาก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นสามพัน คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็ทำการแถมยอดให้มาเยอะมากเลยนะครับก็เป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยเนาะอ่ะส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลย หลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลยเนาะแล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนของคุณนะครับเติมต่ำและแบบขึ้นไป คุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์และลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้ว หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ในคลิปนี้กันได้เลย ถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ